นี่นางควาเออนี่ค่ะ เดี๋ยวเห็นแค่เพื่อน ก็น้องถูกพระอินทราธิราชพระเจ้าแห่งสวงสวรรค์สาปค่ะ อ๋อชาไปหนุ่งปลาไม่ได้ค่ะ เรื่องเรื่องไรอะน้อง <laughs> อย่าบอกเลยฉันอายค่ะอ๋ออายดาวค่ะ ถามดูที่พี่นุ้ย สถานที่เธออาศัยเขาเรียกภูเขาอะไรภูเขาลูกนี้อ่ะนี่ตอนนี้เขาเรียกภูเขาได้นี่ภูเขานี้ เขาเรียกภูเขาอาถรรพ์ค่ะฮะ นี่ อย่าตกใจนะ <laughs> อันแต่ดังมือมือตะกูกูหลาตาครูปตรงนั้นเจ้ากันเลยได้กูยุ่มนึงเลยอ่ะรวยได้มัน อ๋อนี่ภูเขาอาถรรพ์ค่ะ เออแล้วตามที่เขาเล่าลือว่ามีดาบสายฟ้าอยู่ในจริงเหรอน้อง ก็จริงสิจริงค่ะ อ๋อ เออถามดูที่พี่นุ้ยถ้าหากว่าเราอยากจะได้ดาบเนี้ยเธอจะให้ไหม ฮะ แล้วพวกคุณเป็นใครอ่ะ ชื่อไงทำไมมาที่นี่ พวกเรานักผจญชูกับ นั่นคือองค์ชายสุริยาโอรสของกษัตริย์ในนครศรีภิรมย์ อ่านี่ไอ้ไอ้เหนื่อย อ๋อชื่อเหนื่อยเหรอครับชื่อเหนื่อยทำไมชื่อเหนื่อยอ่ะอยากอ๋อ <laughs> ทำใจได้อยากเพื่อนงั้นก่อนเต้นดีต้นปีแต่ว่ากับผมอยากกัน ได้ตักดีคำว่างมันดีกว่า น้ำลายออกใส่ทิ้งคุณ <laughs> อืม อ๋อนี่นี่นี่น้องมีหน้าที่ความดาบค่ะ เอาเขาเหล่าเรืออยู่กันในนี้อยู่ในนี้เองค่ะดาบสายฟ้ากายสิทธิ์แน่ แล้วตึงน้องมีหน้าที่เฝ้าดาบเล่มนี้อ๋อถ้าพวกเราอยากได้อุ้ยคุณกล้าขอฉันก็กล้าให้ไอ้ยะ ใจดีจริงน้องนะโอ้ ใจดีจริงๆพวกเราอยากได้นี่ครับขอความกรุณาให้กับพวกเราไปเถอะ ให้ได้ค่ะแต่ว่าต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนด้วยเอา มีสิ่งแลกเปลี่ยนน้องต้องการอะไรอ่ะบอก บอกเอาไว้ได้บอก ไม่ต้องว่างเลย น้องเอาเครือขี้ขูใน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 เซ็นเตอร์นี้ ตอนเดียวแม่ขารับมันกูรักไอ้กองลุยเออ มานะเฮ้ยว่าน้องเหี่ยวคง คงอะไรคงข้าวโพดแค่น้อยกล้องแดง วันนี้นอนใกล้คงมัน <laughs> แดงเออเมานอนใกล้คงอยู่คิดว่าไม่คงอยู่เมียมนี่นอน อืม ให้แล้วพอใกล้คงใจแล้วก็ช่วยคงเขาเนยแต่ว่าสมเพื่อพอยกขึ้นถึงก็ช่วยมู่เฉียดกันต่อไปแล้วล้างมือไหมไม่มันปล่อยนั้นนะวะ <laughs> อ๋อนี่ไม่ความว่าน้องเตียวข้องตอบแทนค่ะบอกเอาได้บอกน้องไม่ต้องเกรงใจ เฮ้ยว่าจีเอาวิธีดี วีซีดีกล้องลูกมีเจ้า อ่ากล้องลูกมีเจ้านี่เขาเอามาจากนุ่มแน่ส่งมาจาก ธนาคารเพลงจังหวัดนครศรีธรรมราชร้านใหญ่ทั้งจังไม่ความว่าใหญ่ว่าผวนในจังหวัดนครมีวีซีดีทุกชนิดนั่งลุงโนราแล้วมีนักร้องที่กำลังดังและไม่ดังทั้งไม่ทั้งเก่าพร้อมหมด ของดีมีคุณภาพ อันแหละ จากบริษัท ไอ คิว ดี Media เป็นผู้ผลิต เอาไหมน้อง ฮะเอาไหม ให้เปล่าๆเหรอใคร แหม่ม เราค่ายตกลงเอาละมือเขาเอามาค่ายละร้อยนะ เออเอาไหมน้อง ไม่ใช่สิ่งนั้นค่ะเอาไว้ได้น้องบอกค่ะ ไม่มีอะไรที่มนุษย์เอาไม่ได้นี่บนแผ่นดินนี้เออนอกจากวันเท่านั้นนะเอาไม่ได้ทำไมอ่ะร้อนป้อมมือแต่ห้องนี่ไปเอามา ทำเปรตเปรตรุกเลยหรอ อันไหนนั้นรอไม่ได้ดวงจันทร์ก็รอไม่ได้ดวงดาวก็เอาไม่ได้แต่ว่าสิ่งอยู่บนพื้นแผ่นดินนี้เอาได้ไปเอาได้ไปนี่ไอ้ไอ้พี่ล่วงบางอีกสิ่งบางอย่างเอาไม่ได้ไอ้เลยมึงมึงเอาวัวดอกกลางคอกไม้กูเลยที่กันดีจริงเออ อันนั้นที่ลูกเครียดนี่เตะป่าหม้อนี่ไอ้มันไหวได้มัน เอามันต้องยั่ง ไม่มีเลยไม่ซื้อพันกับไปได้ อ๋อเออตัวของไอ้เหนื่อยตัวของไอ้เหนื่อยพอดีอืม ให้น้องเอาได้น้อง เออคืออย่างนี้ค่ะน้องบอกตรงๆเลยนะบอกอะไรคือ น้องต้องการพวกคุณทั้งสี่คนทั้งห้าคนเนี่ย ต้องการตัวพวกเราทั้งห้าคนค่ะขอคนละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นน่ะ ก็เวลาคนละหนึ่งชั่วโมงค่ะเข้าไปไหน เข้าไปในถ้ำกับน้องค่ะ เข้าไปในถ้ำนู้ค่ะเข้าไปไหนอ่ะ แหมคุณนี่โง่โง่มันเพื่อเราอ่ะ ฉันเป็นผู้หญิงนะสาวสวย คุณเป็นชายหนุ่มเข้าใจไหม หล่อเฟี้ยวนะเข้าไปนอนกับฉันในถ้ำขึ้นไปนอนบนเตียงเดียวกันฉันเปลือยกายล่อนจ้อนคุณก็เปลือยกายล่อนจ้อนอะไรจะเกิดขึ้นเอ่ยเอาไหมอ่ะเอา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 อยู่แล้วเอาเลยเพื่อแม่ มันโดนครุบนู่นกันแล้ว อะไรพี่หนุ่ยอย่าวู่วามสิอืม อ๋อพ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 อได้แล้วถึงน้องไอ้ดับเลยเออค่ะ หนุ่ยหนุ่ย ออกมาก่อนมาเดี๋ยวผมจะพูดให้เข้าใจถามดูให้ดี นะ ฉันต้องการพวกคุณเข้าไปร่วมรักกับฉันคนละครั้งค่ะ เงินเหรอแล้วเธอให้ดาบไหมอ่ะให้ดาบค่ะ ว่าไงพวกเราพี่นุ้ยเอาตั้งแต่แรกว่าชื่อหนูผม แม่มเที่ยวเราบอกเบอร์อยู่เนี่ยเดือด ไอ้นินแดงตักที่กันโอ้ <laughs> ลื้อแล้วนินแดงหยัดปี้แต่บาลงแล้วกูวะ ว่าไงพี่เท่ง บักคำว่าไงเอาเลยเอาเลย คอยก็เอาเลยคนแหละ <laughs> โอ้ยแซ่บอีหลีแหละอืม พี่นุ้ยเอา ให้นะเอาเอาตามคิวนะอย่าอย่าแซงนะบอกให้ดูเสีย ห้ามแซงห้ามตัดหน้า สำหรับพี่เท่งว่าไงอ่ะผมว่าอย่าดีว่าครับ หืม พูดแล้วจริง ไอ้เจ้านี่มันปั้นเพื่อกัดกัดก็ต้อกัดไฟอยู่ประจำนี่ คนป่านนี้กูแทงตายคนหนึ่งวันก่อน ไม่ใช่ชื่อเท่งมึง ไม่แน่ ชาติสำคัญจึงมันปั้นเพื่อกัดเผือนโย เอาแต่น้องไม่ลองไม่รู้กัน ไม่ได้น้องเออ เชื่อผมจะกลับในดงในป่านี่เออ ของศักดิ์สิทธิ์มีจริงภูตผีปีศาจมีจริงกับ เออ มีจริงไอ้เท่งเอาไม่มีเราทำมาเดือนสิบสอยวันศาสตร์นั่นเห็นไหมที่เราทำบุญตักบาตรให้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ ทำบุญให้ปู่ย่าตาทวดเพราะเราเชื่อถือกันว่าดวงวิญญาณคนนี่มีจริง เพราะฉะนั้นผีจะต้องมีจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้มีจริงไหมนะฮะ ที่เรากราบไหว้บูชากันที่เราถกแคว้นนั้นอธิเชนหลวงพ่อทวดปะนี่อ่าพอทันคลายพอทันเพิ่มแกมีอภินิหารเพราะว่าเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านเคารพนับถือ อะไรมันมันมันเตือนแคว้นอะไรไปร่วง เออกูแคว้นอยู่เหมือนกันเนาะ ปันเพื่อ ของกูหลวงพ่อคูณเว้ยของมึงเออหลวงพ่อคูณของกู ไหนที่ อ่ะยังแล้วของกู อืมอย่างแบบนี้เหมือนรับยามองไอ้เปรต ลิงหนังยองแกเข้าใจมันพวกหลวงพ่อคูณนะ <laughs> ชาติเวทหน้าป้าไปแคว้นเปรต ต่ำเท้าหน้า อุตตบเปล่า ไอ้ยายายเล่นมันหมากเหลืองแต่น้องเอาเลยตาเสียเวลาเปล่าๆก็ไปถึงไอ้โบราณนั้น เอาเอาตากันว่านกรู้นกทางเขาเราปากไม่มีนวดเขาตา อันตรายเกิดขึ้นอย่าโทษเราทีหลัง แต่ผมอยากจะลองงั้นไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นเออ อันนั้นทิพตาเห็นมาจากทิพมือเราก็บอกอะไรไม่โบราณหวาอันนั้นไม่ไม่ไม่เหมือนกับเป็นเองและไม่เหมือนกับมือเราคลำเองงั้นเราพิสูจน์เองงั้นน้องเอาเลยตา เออได้ เป็นนั้นว่าพี่ตกลงจะเข้าไปร่วมรักกับเธอเธอให้ดาบจริงๆนะค่ะจะไม่โกหก เชิญสิครับพี่สุริยาค่ะคนดีคนดีแหมล้อหล่อจริงๆอะคุณนะนะอืมอืมหายได้แรงตึงกูตายห้องมา หายคิดกับรอบไปล่วง มุดมิดมุดมิดมุดมิดอยู่กลางวันกู ตั้มมือมือกูปลุบเข้าไปแล้วไม่ออกกันบายเลยคุณ มันคอยเคี่ยวเลยกับน้ำสมู นี่มันไม่ใช่อ้อยคม เชิญสิคะเอาไปก็ไปอ่า เร็วๆน้องเออป้องกัน ปีนตัดหน้าแล้วตัดหน้าแล้ว เนี่ยแกตำรวจแกนี่มันจับเพราะไรมันจะวิ่งข้างล่างนี่ ฮะเร็วๆน้องเออเร็วๆป้องกันป้องกันเออ ชุดกันแล้ว เมื่อสุริยาองค์ชายบัดนี้หรืออยากได้ดาบ ไม่ยามยาบมารวมรัก น้องนาสมัครสมาน ประคองนางเข้าทำเส้นเส้นสำราญขึ้นวิมานรวมรัก นางเออนางมารวมสามัคคี ลงสุดท้ายได้เสียเป็นเมียผู้อันนี้นะแม่นะ อะไรเพื่อน ลงสุดท้ายได้เสียเป็นแม่ผัวเลยลืมตัวเปลือยกาย สุริยากลายเป็นพี่ ทุกอาท่านนางปีศาจขาดสติโดยไม่มีความรู้สึก สำนึกตัว น้องครับ น้องสุริยา ได้แล้วมึงคอยจนมัดคอยแล้ว คอยจนฮอตแล้วเย่เย่เย่ ไออาจ มือ ออกมาได้เฮ้ยแปลดบอกว่าดอคอยแหละไม่ก่อนอยู่แค่ลุกกี้ลุกไอ้ไร ลาตาเด้ มันกุบมานั่งอยู่ตกใจเลย ออกมานั่นเหรอ <laughs> ออกมาเมื่อกี้เองอะ มาเคยอะหืมถามได้มาหาพี่นุ้ยไงหืมสุดหล่อของเคยเอ่ย กูเพิ่งได้ยินว่ากูหล่อวะเนี่ยก็จ้องใต้รูปที่ทีเวอร์ ยิ้มไม่อ้ำตักที่ที ฮึ เจ๊เดี๋ยวพอเจ๊เดี๋ยวน้องให้ดาบปีไม้ ให้ดาบคุณเลยค่ะไม่ออกนะไม่โกหกค่ะ เชิญสิคะนุ้ยขา เฮ้ย ใหญ่จ้ากูแล้วนั่น มาสิไปน้องไปอืม อ้าว มานี่มาขึ้นบนเตียงแล้วขึ้นเตียงค่ะ นอนเลยนอนเลยนอนเลยนะ อย่าอย่าอย่าโทษกางเกงเดียวพี่โทษเอง อย่าทุกดอกดักเดียวไม่ไอ้โอ้แล้ว เวทหน้ากูเลย ไปไม่รอดเพื่อนเพื่อชีดน้ำมือ ค่ะรัดหน้าปรำพร มึงมันดันอยู่แต่นอกนี่แล้วครับไปถึงมันจะทุกข์ไอ้ล้มเลี่ยมล้มเลี่ยมกันพลุยมาแล้ว เป็นหน้าจังกูเลย ไอ้ฮัม สองคนเหนื่อย มันเพื่อ มึงกลับนครศรีภิรมย์ด่วนสู้สองคนชาไม่ได้ อ๋อ กลับนครศรีภิรมย์เออไปเห็นหยังเนาะ ไปแท้ไปถึง ไปเร็วๆเร็วเท่ากับที่เราพูดปฏิบัติได้ด่วนที่สุด พันเพื่อ ไปรายงานองค์พระราชาเฮมวงพระเมเจ้าสุมาลีให้ทรงทราบ ว่าเดี๋ยวนี้องค์ชายสุริยาและนายนุ่นุยกำลังตกอยู่ในห่วงอันตรายอะไร ต้องนำทหารหนึ่งกองพันมาพร้อมด้วยอาวุธ มาล้อมภูเขานี้แล้วก็บุกเข้าไปเลยเอาตัวองค์ชายสุริยาออกมาไม่นั่นไม่ปลอดภัยเดือดร้อนนี่มันเร็วๆตาเราละทุกโทษนักประรบเราเป็นทหารก็ละองครักษ์เราต้องรู้ ว่าองค์ชายของเรามีอะไรเกิดขึ้นมั้งไปเร็วๆได้ยินไหมไปบักคำ ไปบักเนื้อเงี้ยวลอดไปเลย ไป อุ้ยตายโหงแล้วบักเท่ง ใส่อะ แล้วไปทางใสแล้ว โอ้แล้วไปให้อย่างใดยังมาตามมาไปทางไหน เขาไปไหนอะ ไปไหนเรื่องของเขา แล้วเนี่ยมือออกมาไทยอะ เขามาหาพี่เท่งไง มากูนี้ ค่ะ มาใส่อะ ก็ต้องควรเออต้องการจะชวนพี่พี่เท่งไปนอนด้วย ไปนอนทำไรอะ ไปนอนร่วมรักกัน โอ้ ขอแสดงความ sorry ไปด้วย ทำไมอะ I love you ไม่ได้ ทำไมถึงรักไม่ได้ เพราะว่าฉันไม่รักเธอ แต่ฉันรักเธอนะ เอาคำว่ารักของเธอคืนไป เออไม่เอา นี่นี่นี่ ใส่อะ กลัวตายไหมล่ะ ไอ้เรื่องกลัวกลัวตัวทั้งเพศคุณกลัวตายอ่ะ ถ้าหากว่ารักตัวกลัวตายกรุณาไปนอนกับฉันเดี๋ยวนี้ ถ้ากูไม่ไปนอนนะ ถ้าคุณไม่ไปร่วมรักกับฉันระวังตัว คุณจะอันตรายนะ ฉันจะจับคุณแล้วก็มัดเอามัดเอามือไพร่หลังให้นอนกลิ้งอยู่กลางทรายตรงนี้ เดี๋ยวใส่อะ แล้วฉันไปก่อไฟไฟมันลุกโชติช่วง ไฟลุกเมื่อไหร่มันนั้นล่ะนะ ฉันจะนำคุณไปย่างไฟ แล้วกินเป็นอาหารให้อร่อยลิ้นไปเลย อ่ากูว่าแล้วพี่ดิบเออ เนี่ยแสดงความเป็นพี่ออกมาแล้วมันกินคนนี่ก็แล้วอืม อ๋อนี่มึงจับกูมัดยางไฟอ่ะเนอะ
ค่ะ
นุกเคยมากะลังอ่ะ
ไหนอ่ะ
กูมัดก่อน
อย่านะ
มึงกูไม่เจ้าจานทำไรทำก่อนนี่
ปล่อยกูนี่
ไม่ไม่ปล่อยนี่ กูจะเลยโอ้ โอ้ย แม่ไม่รู้ขี้ว่าตดออกมาแล้วละอืม
นี่ อวดดีนักมึงไอ้นี่
อ่าอ่าอ่าเรียบร้อยแล้ว อ่าเรียบร้อยแล้วมัดแล้วมัดป่าเดยอันเร็วบ้านี่ก็แล้ว
เป็นไงหืม ถูกมัดนอนอยู่แล้ว ถามเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อเห็นกับชีวิตแกตกลงเป็นผัวฉันไหม
กูไม่เข้าไปนี่กูไม่เอานี่ มึงทำมึงเหยาหรือมึงตีกูไว้ตายแล้วมึงมวนจุกกูไปตอนนั้นเลยเออ เออขนาดนี้กูว่ามึงกูไม่เอาเออกูยอมตายตรงนี้เลย
อืม แกอยากตายต้องได้ตายตามที่แกปรารถนาฉันจะไปก่อไฟเดี๋ยวนี้เลย ไฟลุกโชติช่วงเมื่อไหร่จะพาแกไปย่างไฟเตรียมตัวตายได้แล้ว
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้ว ไม่รอดแล้วกู อืม นางปีศาจกำลังบัดนี้หรือยังก่อไฟ นายเตงตกใจคราวนี้ไม่มีควัน คนไม่ถึงที่เสียหายไว้ชีวันโอกาสนั้นมีซ้ำใจ ได้ถึงมา ลีลาวดีคมชามรีบเยืองยาง ลีลาวดีคมจำรีบเรื่องยางเราเดินทางมาถึง บัดนี้สึงกัว มองไกลๆละไม่ไกลกับเพลงพิยาแต่หาไม่เสตา นึกแล้วน่าสนใจเอ๊ะ โคมชาม นั้นนายเท่งใช่ไหมนะฮะ ดูสินายเท่งใช่ไหมพี่ชาม มันแหละมันแหละผมยังยุ่มไปว่าราชการอยู่ใต้ดอนนั้น นั่นนั่นพอตะตะโกนไปเลยที่พอ เออตะโกน แม่ม ตะโกนเคยฮะ ขาดทุนเยอะ มากูตีพอควังจริงกูแหละ เออว่าอยู่กับดินแดงคลานมันจะวานกูเอามา เงินแดงไม่รู้ตุ๊ดไหวเลยกัน กูจ้าจ้าอยู่นะ <laughs> ซึ่งเคยอ่ะ ซึ่งเคยอ่ะ ช่างครัวหาย เออผมเองครับพี่เท่งลีลาวดีน้องชายพี่สุริยาไง น้องลีลาวดีครับผม ลีลาวดีมันน้องหญิงนู้น้องหญิงถูกต้องแต่ว่าผมปลอมตัวมามาเพื่อความปลอดภัยผมหนีพ่อหนีแม่มาด้วยความเป็นห่วงพี่แล้วไหนพี่สุริยานายหนูนุ้ยไปไหนกันล่ะพี่เนยประคำไปไหนหมดพวกเราอะฮะทำไมคุณถูกมัดอยู่ที่นี่หืม น้องน้องแกมาอะไรก่อนนะครับ แกมัดในโกนแล้วผมจะเล่าเรื่องเล่าทางไล่เล่ควังแกมัดโกนนะครับเอาพี่ชาม ไปแก้ไขหน่อยเร็วไปจะพอไปจะแก้ไขเหตุการณ์ไปเร็ว บ้าอยู่แล้วหลังแกไข่นี่วะเฮ้ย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 ไอ้ไรอะนุ
เออเว้ย
แม่มต่อยเข้าหน้าเปียกเลยเหรอ แม่มเห็นดาวพระศุกร์เลยกู เฮ้ยอะ เนี่ยโรงริงเลยเลยเลยตัวกระเทียนเดี๋ยวมึงต่อยกูใช่ คำว่าแก้ไขคือแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้มันตกสภาวะตาทุกที่ทุกตองไม่ใช่ว่าแกป้าตุ้งแหละไข่เขาโอ้เรามันคนโบราณเลยใจกูแก้ไขกับกูแก้แล้วรองกูตีถึงก็จะ แกป้าตุ้งเออแกไขเหตุการณ์นั้น แกมัดแต่มือเขาไม่ใช่แกป้าตุ้งแหละไข่ บอกเลยว่าแกไขแกป้ามือก็บอกเรามัน ทำไม่ตก
อืม แม่เอ้ยแม่ บุญหวาดหน้าแต่โมสู้มาพบถ้าโมสู้ไม่มาพบเราตายกับตายกูอืม อืมไม่รู้ตอบแทนกับอะไรมีน้ำใจช่วยเหลือในครั้งนี้เจ้าคุณเอ้ยไหวสื่อสูบยาสักซองก็ตั้งยังไม่ครบ
ค่าเท่าไรเลย
ค่าตั้งเพไม่บาทเดียวนี่
อ๋อเออขอชุบรสชาติหน้าคือหน้าขำนะ
เออไหวปะเนื้อหามามซ่องที่
ที่ขานออกกล้องมาออกครับพระเจ้า บ้าจะติดตานเปรต
ผมไหวไม่รับมือเว้ยมือนี่เว้ย เออนี่นี่นี่นายเท่งครับ เอ่อไหนสงบสติอารมณ์แล้วก็ลองเล่าเรื่องราวทั้งหลายแหล่ฟัง ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับพี่สุริยานายหนูนุ้ยพี่เนยพี่บักขำไปไหนหมด คือพันนีครับ อ่าพวกเราทั้งห้าคนเดินทางมาถึงภูเขาลูกนี้มาเดียวมาถึงแล้วมาพบผู้หญิงคนหนึ่งนั่งแกเปลือยอยู่ พบผู้หญิงเปลือยกายครับ
ไอ้ยะ ดูยิ่งแกเปลือยนี่แกมดมาจริง
แกมดนี่
ปลาตุ้งก็ไม่นุ่ง
ไม่นุ่งแล้ว
กางเกงใน
ก็ไม่นุ่ง
คือคือบอกบอกตาปะเทงบอกว่าเท่าหน้าโผนั้น ตาหมรักตาโกโก้